สุราดี สุราดี สุราดีไม่กลัวตรอกลึกตอนที่175เมียวเมียว หอฟู่เซียนติ่งกำลังพังถล่ม ตอนที่เซียวฉือเย่แหงนหน้าขึ้นไปวิญญาณเขาแทบหลุดออกจากร่าง เขาใช้แขนข้างเดียวคว้าหลังคาไม่รู้เหยียบศีรษะใครขณะปีนขึ้นไปบนชายคา ช้อนและวิ่งสุดชีวิตตอนกระโดดขึ้นไปรับตัวเฉินเจ๋อชวนเขาถูกแรงซัดออกไป จากนั้นก็ใช้วงแขนปกป้องเฉินเจ๋อชวนไว้อย่างมิดชิด แผ่นหลังกระแทกสันหลังคาจนกระเบื้องร่วงลงไปหลายแผ่น เฉินหยางหวดแส้ควบม้าชี้ไปบนหลังคาพลางตะโกนอย่างร้อนใจว่าเหล่าหูรับคนเซียวฉือเย่หอบหายใจไม่หยุดแขนที่ปวดชายันกายไว้เหงื่อหยดลงมาตามลำคอ ระหว่างที่ซากปรักหักพังหล่นลงมากระแทกร่างเขาใช้นิ้วมือสั่นเทา เกลี่ยผมบนแก้มของเฉินเจ๋อชวนออกตรวจดูให้แน่ใจว่ายังคงหายใจอยู่ ลำคอเขาเปล่งเสียงสบถด่าบางอย่างไม่ชัดเจนขณะกอดเฉินเจ๋อชวนแน่นรัดจนอีกฝ่ายไอกระท่อนกระแท่นท่ามกลางหมอกควันและ ฝุ่นฟุ้ง ถานไถหูวิ่งตามมาถึงหน้าหอปล่อยเชือกบังเหียนของหลังเถาเซี่ยจินและร้องเรียกนายท่าน เซียวฉือเย่เหยียบแผ่นกระเบื้องและกระโดดลงไปกูจินจะเข้ามารับคนแต่เขายกแขนห้าม ไม่ยอมมอบเฉินเจ๋อชวนให้คนอื่นตอนขึ้นมาเซียวฉือเย่รับเสื้อคลุมตัวใหญ่จากมือเฉินหยาง คลุมร่างให้เฉินเจ๋อชวนเส้นสายบนใบหน้าด้านข้างของเซียวฉือเย่เย็นชาแข็งกร้าว มือที่วางอยู่ตบหลังถานไถหูเบาๆทำเอาถานไถหูยืดอกเขาพูดเสียงเย็นที่นี่คือสมรภูมิของพี่ชายเจ้า ถานไถหูเช็ดคราบเลือดบนแก้มเงียบๆแววตาเซียวฉือเย่เย็นเยียบถานไถหูเจ้ากลับถึงบ้านแล้ว จวนเจี้ยนซิงอ๋องถูกเผาทำลายอีกครั้งแสงไฟมาพร้อมกับเสียงเข่นฆ่าเพลิงลุกไหม้จบจนฟ้าสางโลหิตสีแดงฉานบนท้องถนนในตุนโจวรวมตัวกันกลายเป็นกระแสธารา ชาวบ้านทั่วไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านแม้แต่มองยังไม่กล้ามองยามเฉินสามเค่อ ทหารรักษาการฉือโจวและทหารรักษาพระองค์เริ่มเก็บกวาดสนามรบลากศพไปยังพื้นที่โล่งประเดี๋ยวต้องจัดการให้เรียบร้อย ถานไถหูกำลังกินข้าวก็เพิ่งออกมาจากสนามรบหน้ายังไม่ทันได้ล้างกระปุยข้าวคำโตใส่ปาก อยู่ใต้ระเบียงทางเดินกับเหล่าองครักษ์ใกล้ชิดเฉินหยางสั่งให้แม่ครัวในบ้านพักสกุลเหยียนเตรียมข้าวปลาอาหารให้ทหารรักษาการและทหารรักษาพระองค์ พวกเขาเดินทัพมาตลอดทั้งคืนทั้งยังต่อสู้ฆ่าฟันจบจนฟ้าสางเหล่าทหารหิวจนหน้าอกแนบติดกับแผ่นหลังแล้ว ต่อสู้ในตรอกยังคงสะใจกว่าฐานไถหูเช็ดปากทำศึกในสนามรบก็สะใจเหมือนกันแต่ไม่สะใจถึงเพียงนี้ นายท่านคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ดีกูจินกัดมันโถมิได้ให้ทหารรักษาพระองค์สวมเกราะเหล็กหาไม่แล้วค้อนเหล็กเมื่อคืนต้องทำพวกเรากระอักแน่พวกเขานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้ม่านของห้องโถงหลักยังคงไม่ได้เลิกขึ้นเฉินหยางกังวลเล็กน้อยถือรายชื่อพลางถามติ่งเถาว่าฉะนั้นยังปล่อยให้คุณชายขึ้นไปบนหอสูงเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ตามขึ้นไปด้วย ติงเถาก้มหน้าไม่กล้าตอบพวกเฟยเซิงต่างได้รับบาดเจ็บทำแผลใส่ยาอย่างลวกๆแล้วตอนนี้คลุมเสื้อ คุกเข่าในลานเรือนรอรับการลงทัณฑ์ทว่าเมื่อคืนองครักษ์เสื้อแพรสกัดศัตรูไว้อย่างยอดเยี่ยมไม่ปล่อยให้เหลยจิงเจ๋อบุกขึ้นไปทางบันไดได้พวกเขาตายไปสองคนดั่งคำพูดที่เฟยเซิงตะโกนมีชื่อในศึกเดียววันหน้าใครก็ไม่กล้าดูถูกพวกเขาอีกแล้วพวกเขามีความสามารถที่แท้จริงเวลายืนอยู่ต่อหน้าองครักษ์ใกล้ชิดของหลีเป่ยไม่รู้สึกด้อยกว่าแม้แต่น้อย ขงหลิงยืนอยู่ในห้องโถงรออยู่ด้านข้างอย่างนอบน้อมได้ยินเสียงชามกระเบื้องกระทบกันในห้องด้านในก็รู้ว่า เซียวชีเย่กำลังป้อนยาให้เฉินเจ๋อชวนผ่านไปครู่หนึ่งสาวใช้ยกชามออกมายอกกายให้คงหลิงก่อนจะถอยออกไปเซียวชีเย่เลิกม่านเดินออกมาใช้ผ้าเช็ดหน้าพูดกับคงหลิงว่า ไม่มีอะไรเมื่อได้รับบาดเจ็บเท่านั้นครั้งก่อนมือซ้ายครั้งนี้มือขวาเอาเป็นว่าสลับกันไปมาช้าเร็วก็ต้องทำให้ข้าตายสักวัน ขงหลิงก้มหน้าฟังอย่างสุขุมรู้ว่าคำพูดนี้เซียวชิเย่ไม่ได้พูดให้ตนฟังห้องด้านในไม่กันเสียงเซียวชิเย่พูดน้ำเสียงผ่อนคลายแต่คนนอนอยู่ข้างในกลับพลิกตัวเงียบๆเซียวชิเย่โยนผ้าไว้ด้านข้างเบี่ยงตัวหลบเป็นการบอกให้คงหลิงเข้าไป รอจนคงหลิงเลิกม่านเข้าไปด้านในแล้วเขาก็ก้าวออกจากประตูยืนอยู่ใต้ชายคาเป่านกหวีดใส่เหล่าองครักษ์ใกล้ชิด ศพให้กูจินกำจัดทิ้งซะอย่างช้าคืนนี้ต้องเรียบร้อยถ้าต้องสาดน้ำส้มขอจากสกุลเหยียนเซียวฉือเย่เหลือบมองท้องฟ้าแวบหนึ่ง แม้จะย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วทว่าอากาศไม่ร้อนถึงเพียงนั้นแต่เมื่อคืนข้าเห็นคูระบายน้ำในตุนโจอุดตันหมดแล้วถ้าไม่ขุดลอกระบายทิ้งจะเกิดโรคได้ง่ายพระเจ้าคอยสังเกตดูด้วยตุนโจไม่มีทางการดูแลคูระบายน้ำจึงเละหมดแล้วคนที่สร้างบ้านล้ำเข้ามาในเขตรูคูระบายน้ำมีมากมายอุดตันหนักยิ่งกว่าฉีตูเสียอีกเมื่อเช้าที่เลือดขังอยู่จนเป็นแอ่งก็เพราะเหตุนี้ฤดูสารทอากาศไม่ร้อนเหมือนฤดูคิมหันแต่แห้งเกินไปเพลิงไหม้เมื่อคืนเผาอยู่นานถึงเพียงนั้นสาเหตุก็เพราะในเขตชุมชนหลังคาอยู่ติดกันบ้านเรือนชิดกันไปหมดนั่นเอง เขายืนสั่งการอยู่หน้าประตูข้างในเฉินเจ๋อชวนกำลังคุยกับคงหลิงคงหลิงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเล็กข้างเตียงพวกเราอยู่ที่ฉือโจวได้รับจดหมายของฟู่จินเริ่มตรวจสอบทหารรักษาการทันทีตอนนั้นหยวนจัวสั่งให้ทหารรักษาการออกจากเมืองมุ่งไปทางทิศตะวันออกรอทหารรักษาพระองค์อยู่บริเวณเขตแดนทางใต้ของค่ายเปียนปัวบอกว่าถ้าทหารรักษาพระองค์มาก็ให้เดินทางลงใต้พร้อมกันถ้าไม่มาให้รออยู่เฉยๆไม่ต้องเคลื่อนไหวเขาเล่าถึงตรงนี้และเผยรอยยิ้มเดิมทีข้าไม่เห็นด้วยเพราะตอนนั้นฟู่จินกำชับพวกเรามาในจดหมายว่าถ้าไม่มีคำสั่งห้ามเคลื่อนกำลังโดยพระการโชคดีหยวนจัวยืนกราน เฉินเจ๋อชวนเอนกายพิงหมอนครึ่งหนึ่งมองจดหมายคงหลิงนำมาหยวนจัวเข้าใจความในแฝงอยู่ในจดหมายฉบับนั้นเฉินเจ๋อชวนเขียนจดหมายด้วยตัวเองไม่ได้หลายเรื่องล้วนต้องพูดออกมาตอนนั้นรอบๆรถยังมีโจรพวกเขาจับเป็นเชลยในจำนวนนั้นมีไม่น้อยลูกน้องเก่าของลิ่วเอ๋ออีกทั้งลิ่วเอ๋อยังเป็นพิราบสื่อสารของเหลยจิงเจ๋อเฉินเจ๋อชวนไม่ไว้ใจคนเหล่านี้ดังนั้นตอนออกคำสั่งไปยังฉือเจอจึงบอกว่าไม่มีคำสั่งห้ามเคลื่อนกำลังโดยพระการว่าหลังจากนั้นเขากลับออกคำสั่งมุ่งหน้าไปตุนโจเป็นการบอกใบ้โดยการเล่นคำ เหยาหวนอี้ฟังทีเดียวก็เข้าใจฟู่จินคิดการไกลหลายวันก่อนพวกเราคุยเรื่องตุนโจยังคิดว่าต้องรอจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าจึงจะมาได้คิดไปถึงว่าฟู่จินจะวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วคงหลิงพูด ครั้งนี้เป็นความบังเอิญนะเฉินเจ๋อชวนมีสติแจ่มชัดข้าปล้นอาวุธเหล่านั้น รู้เพียงว่าตุนโจยังเหลือแมงป่องศักดิ์ศรีอีก400ตัวข้าบอกใบ้ให้ฉือโจวนำทหารออกมา เดิมทีคิดจะอ้างเหตุผลนี้นำทหารรักษาการมาอย่างเชิงตื้นลึกหนาบางของตุนโจจะเป็นเหลยจิงเจ๋อได้ก็พอคาดไม่ถึงว่าเขายังจะนำทหารม้านับหมื่นมาด้วยปะทะกับข้าพอดีตั้งแต่ตอนพูดคุยปรึกษากันในฉือโจวพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะควบคุมราชสำนักเล็กๆของอี้อ๋องแห่งฝานโจวให้ได้ก่อนจากนั้นค่อยวางแผนกับตุนโจว เพราะอี้อ๋องสามารถสกัดชีจูอินจากฉีตงแทนเฉินเจ๋อชวนได้บัดนี้ในมือเฉินเจ๋อชวนควบคุมฉือโจวและฉาโจวอยู่เริ่มมีอำนาจจากเส้นทางการค้า ในจงปัวกล่าวได้ว่าเป็นเพียงผู้มีอำนาจในพื้นที่จำกัดตุนโจตวนโจและฝานโจเติงโจและเติงโจทางทิศตะวันออกล้วนมีคนควบคุมดูแลเฉินเจ๋อชวนคิดจะกำจัดพวกเขาจำเป็นต้องมีเหตุผลที่เหมาะสมหาไม่แล้วหากเขาใช้กำลังทหารฉีจูอินย่อมมีเหตุผลในการโจมตีเขา เกรงว่าเหลยจิงเจ๋อคงคิดไม่ถึงเช่นกันเขาแค่มากำจัดไหรือกูเท่านั้นแต่กลับกลายเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดของเฉินเจ๋อชวนในการโจมตีตุนโจ เรื่องนี้ยังสะท้อนบางอย่างด้วยนั่นคือเหลยจิงเจ๋อมีอำนาจในตวนโจมานานจนลืมไปว่าตอนนี้จงปัวยังคงเป็นผืนแผ่นดินของต้าโจเขานำทหารม้า10,000บุกเข้ามาในตุนโจนับเป็นการกระทำอันอุกอาจ ไม่ได้เห็นอี้อ๋องแห่งฝานโจและเติงโจอยู่ในสายตาแม้แต่น้อยยิ่งไม่ได้เห็นเฉินเจ๋อชวนแห่งฉือโจอยู่ในสายตาด้วย เดิมคงหลิงยังมีเรื่องอยากจะรายงานแต่ยินเสียงลมพัดนอกหน้าต่างไม่นานฝนก็ตกลงมาดังซ่าๆเขาก็รีบลุกขึ้นเดินไปปิดหน้าต่างให้เฉินเจ๋อชวนฟู่จินเดินทางครั้งนี้อันตรายโดยแท้เรื่องบางอย่างควรให้หยวนจัวเป็นคนพูดแต่เขาไม่สะดวกเดินทางไกลข้าจึงต้องบังอาจพูดแทนเฉินเจ๋อชวนคล้ายว่าหลงหลิงจะพูดอะไรเขาวางจดหมายบนผ้าห่มและมองคงหลิงคงหลิงเดินไปสองก้าว ภาษิตว่าวินยูชวนไม่ยืนใต้กำแพงอันตรายฟู่จินเอาตัวเข้าเสี่ยงอันตรายหลายครั้งไม่ควรเลยจริงๆ รากฐานของฉือโจวเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างการจัดทำทะเบียนราษฎร์ของฉาโจวยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ ตลาดแลกเปลี่ยนในหลีเป่ยก็ยังไม่ได้เริ่มต้นฟู่จินเป็นผู้นำในบ้านหากท่านทำเช่นนี้ผู้จงรักภักดีทั้งหลายอยู่เบื้องหลังย่อมเป็นกังวลไปด้วยความหมายของหลิงชัดเจนเป็นที่สุดนั่นคือตอนนี้เฉินเจ๋อชวนเป็นฟู่จินแล้ว มือเขากำโชคชะตาของฉือโจวและฉาโจวข้างหลังยังมีพยัคฆ์อย่างหลีเป่ยหมอบอยู่ การใหญ่เพิ่งจะริเริ่มได้เพียงเล็กน้อยวันหน้าจะมีเรื่องราวอีกมากมายต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจ เขาจะเป็นอะไรไปไม่ได้เด็ดขาดเฉินเจ๋อชวนสีหน้าสุภาพเป็นมิตรค้อมกายกงหลิงนิดนิดเซียนเซิงสอนสั่งถูกต้องแล้วหลังจากนี้ไปข้าจะสำนึกและแก้ไขอย่างจริงใจแน่นอน ไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตรายง่ายๆอีกหลังจากขงหลิงออกไปเฉินเจ๋อชวนก็พับจดหมายให้เรียบร้อยเก็บไว้บนโต๊ะเล็กตรงหัวเตียงมือขวาของเขาได้รับการพันแผลใหม่นิ้วมือสองนิ้วถูกบีบจนเปลี่ยนรูปตอนหมอจัดให้ตรงเหมือนเดิมเขาเหงื่อออกเต็มศีรษะตอนนี้ยังรู้สึกเจ็บไม่หายข้างนอกฝนตกราวกับต้องการชะละล้างถนนหนทางตุนโจให้สะอาดมีหลายเรื่องที่เฉินเจ๋อชวนยังไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เขาเอนกายอยู่บนหมอนนอกจากเซียวชื่อเย่แล้วไม่อยากพบผู้ใดทั้งนั้นทว่าเขารออยู่ครึ่งชั่วยามเซียวชื่อเย่ก็ยังไม่เข้ามาสุดท้ายพลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัวเฉินเจ๋อชวนตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะความร้อนก็ถูกเคลื่อนเลื่อนตัวเข้าไปด้านในเตียงท้องฟ้ามืดสนิท ลมพัดกระโชกเขาเอียงคอมองเห็นเซียวชื่อเย่นั่งเอนกายอยู่ริมเตียงอาศัยแสงสลัวจากเทียนไขอ่านจดหมายเฉินเจ๋อชวนเห็นเซียวเย่แล้วรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวเขาเพิ่งตื่นนอนคร้านจะขยับตัวจึงแนบหน้ากับหมอนเหม่อลอยครู่หนึ่งเท้าอยู่ใต้ผ้าห่มเลื่อนไปเตะขาของเซียวชิเย่เบาๆเซียวชิเย่ไม่สนใจเขาเฉินเจ๋อชวนยันกายลุกขึ้นชะโงกเข้าไปดูจดหมายฉบับนั้นพูดเสียงแหบว่า ของหยวนจวนน่ะประเดี๋ยวข้าต้องตอบจดหมายของเขาสั่งให้เกาจ้งสยงเขียนประกาศฉบับหนึ่งทันทีต้องชี้แจงชี้ตรงให้ชัดเจนว่าฉือโจวนำกำลังทหารออกมาครั้งนี้เพื่อต่อสู้กับทหารม้าเปลี่ยนซาเซียวซือเย่ปลายตามองเขาพับจดหมายโยนไปด้านข้างไม่เอ่ยอะไร เฉินเจ๋อชวนถือโอกาสซบแขนเซียวซือเย่ซุกหน้าร้องเรียกว่าเช่ออัน อีก2-3 วันข้าจะตามเจ้ากลับฉือโจวเซียวซือเย่หลุบตาจ้องเฉินเจ๋อชวนทั้งนิ้วหักทั้งกระโดดหออาจารย์จี้กังคงได้เฆี่ยนข้าจนแส้ขาดแน่เฉินเจ๋อชวนตอบเสียงอู้อี้อย่าหน้าเซียวซือเย่เงียบไปครู่หนึ่งเฉินเจ๋อชวนใช้หน้าถูแขนเซียวซือเย่เรียกเสียงแผ่วอาเย่ เซียวซือเย่รู้สึกว่าเฉินเจ๋อชวนสมควรถูกตีก้นจริงๆครั้งนี้เขาตัดสินใจไม่ยอมรับการง้อด้วยวิธีนี้อีกแล้ว จึงยกมืออีกข้างหนึ่งมาคว้าคอเสื้อด้านหลังของเฉินเจ๋อชวนหิ้วตัวคนไปวางด้านข้างอาอะไรเย่อะไรไม่มีคนผู้นี้เฉินเจ๋อชวนพูดต่อเออเซียวฉือเย่ใช้ผ้าห่มคลุมตัวเฉินเจ๋อชวนจากนั้นเป่าเทียนให้ดับเขาไม่กอดอีกฝ่ายหันหลังให้นอนลงโดยมิได้ถอดเสื้อเขายังจดจำความรู้สึกตอนพุ่งตัวออกไปได้ดีเขาทุ่มสุดชีวิตจริงๆตอนนั้นต่อให้ข้างหน้ามีภูเขาดาบทะเลเพลิง ก็ไม่สนใจจะมองเขาถูกเฉินเจ๋อชวนแทงจนใกล้ตายเต็มทีเฉินเจ๋อชวนเลิกผ้าห่มออก คลุมหลังให้เซียวฉือเย่จากนั้นเกาะไหล่ช้าๆแนบไปหน้ากับจอนผมของเขาเจ้าไม่กอดข้านอนไม่หลับเซียวฉือเย่นอนหงายรวบเอวเฉินเจ๋อชวนมาวางเหนือตัวเฉินเจ๋อชวนมองเขาเขาก็มองเฉินเจ๋อชวน แต่ไม่ยอมคลายมือจับอีกฝ่ายให้แขวนตึงอยู่ในท่านี้ทำให้เฉินเจ๋อชวนมิอาจขยับได้นอนสิเซียวฉือเย่พูดท่านี้ไม่ถนัดเลยเฉินเจ๋อชวนใช้สายตาบุ้ยใบ้ไปที่หน้าอกของตัวเองยังแขวนตึงอยู่เช่นนี้แบบนี้ออกจะดีมิใช่หรือเซียวฉือเย่คล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มหัวใจข้าแขวนตึงเช่นนี้เหมือนกัน เฉินเจ๋อชวนทาบฝ่ามือกับหน้าอกเซียวฉือเย่และถูเบาๆเซียวฉือเย่ยกตัวเขาสูงขึ้นอย่าจับส่งเดชข้ายังโมโหอยู่ เฉินเจ๋อชวนเหมือนแมวตกน้ำถูกเซียวฉือเย่ถือไว้ในมือและหยอกเย้าเขาปัดป่ายอุ้งเท้าไปมาควรแผงอกเซียวฉือเย่สัมผัสแผ่วเบาแต่คันยุบยิบทั้งชั่วร้ายและออดอ้อน เซียวฉือเย่ถูกเขาสัมผัสจนมันเขี้ยวเห็นในตาเปี่ยมด้วยอารมณ์ของเขาไม่สะทกสะท้านชัดเจนว่าต้องการทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น เซียวฉือเย่โมโหทว่าไฟโทสะถูกดับไปแล้วท่าทางเช่นนี้ของเฉินเจ๋อชวนหาดูที่ใดไม่ได้ทั้งนั้นนี่เป็นท่าทางบ่มเพาะออกมายามอยู่ในอ้อมอกเขาเซียวฉือเย่รู้ดีแก่ใจแต่ไม่คิดจะปล่อยให้เฉินเจ๋อชวนกลบเกลื่อนเอาตัวรอดไปได้อีกครั้ง จะขัดตัวให้ข้าหรือเซียวฉือเย่พูดอย่างไร้ไมตรีข้าไม่ได้อาบน้ำมา3 วันแล้ว เฉินเจ๋อชวนก็เมียวเมียวเมียว จบตอนแมว